สวัสดีค่ะ เซลล์นานะคะของร้านปฏิพัทธ์นะคะ วันนี้มาส่งมอบรถนะคะ วันนี้เรามาถามลูกค้ากันดีกว่าลูกค้าเดินทางมาจากอยุธยาเลยนะคะ ถามลูกค้าดีกว่าว่ารถสวยแค่ไหนนะคะ สวัสดีค่ะพี่ชัย
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ พี่ชัยคะรถสวยถูกใจไหมคะ
ถูกใจครับผม
แล้วสภาพของรถที่เห็นครั้งแรกเป็นไงเอ่ย
สภาพเราก็ดูใหม่ครับ
ใหม่เลยนะคะ
ครับผม
แล้วการบริการนะคะ ตั้งแต่ที่พี่ก้าวเข้ามาที่ร้านนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถือว่าร้านนี้ก็ถือว่าดูแบบมั่นใจมากคมดีเนาะก็ถือว่าใช้ได้แบบนะเพราะว่าถือความบริการน่าจะโอเคกว่าเนาะที่อื่น
ใช้ได้นะคะ ค่ะคุณพี่เดินทางมาจากอยุธยาอ่าอำเภออะไรคะ
อำเภอบางบานครับ
บางบานนะคะ
ใช่
คุณพี่รู้จักร้านเราได้ยังไงคะพี่
ก็ดูจาก YouTube ครับ
YouTube นะคะติดตามมาจากเพจเนาะ
ใช่ ครับ
นะคะ วันนี้นะคะลูกค้ามารับรถนะคะสี่คูณสี่กลับบ้านไปนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ ทุกจังหวัดนะคะ โทรสอบถามเราได้นะคะ รถสวยๆแบบนี้เป็นของคุณแน่นอนค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่ชัยนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ
ครับผมครับขอบคุณครับ ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ